รีวิวกันแดดที่ใช้ได้ในเซเว่นก็ไปรีวิวมาแล้ว คราวนี้มาดูในวัตสันบ้าง ว่ากันแดดตัวไหนที่แนะนำไร้สาร สาม ตัว ลุย Eucerin ทั้งเซ็ตปลอดภัยไม่มีสาร สาม ตัวนั้นครับ ตัวนี้ไม่ได้นะฮะ มีตัว methoxycinnamate ซึ่งก็คือตัว octinoxate นั่นเอง เจอตัวที่ใช้ได้แล้ว อันนี้เป็น Biore ยู วี Kids จริงผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าปลอดภัยไม่มีสารซึ่งอันตราย ใช้กันแดดได้ดีครับ เจอกันแดด Garnier ในวัตสันนะฮะ Super ยู วี ใช้ได้ครับ ไม่มีสารอันตราย ตัวนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามี octinoxate ยิ่งหญิงตั้งครรภ์ไม่ใช้ดีกว่า มา มาดู La Roche บ้าง แบรนด์ดังจากฝรั่งเศส ทั้งสองรุ่นใช้ได้นะครับ ปลอดภัยไม่มีอันตราย แบรนด์นี้มี octocrylene ใช้ไม่ได้ครับ Derm Action Plus by วัตสันใช้ได้ดีมากเลย ไม่มีสาร สาม ตัวนั้น แต่ว่าที่สำคัญคือกันทั้งรังสีอินฟราเรดแล้วก็ blue light อีกต่างหากของวัตสันครับ มี octocrylene นะฮะไม่แนะนำครับ อันนี้ไม่มีสารอันตรายนะครับ อันนี้คือเซวา Ultra Hybrid Nivea Sun ทั้งเซ็ตใช้ได้ครับ ไม่มีสารอันตราย มาอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์ดังที่คนถามมาเยอะคือ Anessa ดูแล้วคือรุ่นนี้นะครับที่ใช้ได้คือ Anessa Perfect ยู วี Sunscreen My Milk อันนี้ใช้ได้ครับ ส่องจนปวดตาไปหมดแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อทุกคนแล้วก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ ว่าจะเลือกกันแดดตัวไหนที่หมอยกตัวอย่างให้ดูว่าใช้แล้วปลอดภัย แล้วคราวหน้าอยากจะให้หมอไปรีวิวอะไร คอมเมนต์บอกมาเลยครับ